ทักทายสบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนทุกคนสุบองสุบอนตื่นมาามเมสาวพี่น้องลังคาตะเคียวสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วสำเร็จกันยังส,สำเร็จบก่กขาดพี่น้องปา้าใบบึงเกือบใส่ไปใส่เวอร์่าป้าถุยายาเห็ดลนะ หนาวพี่น้องเอ้ยตื่นมาเมื่อนี้นะเมื่อนี้นี้หนาวอีหลีออลยินมาอีกเลยคิดว่าชีเศร้าอะไรยังบ่ได้เศร้าได้หนาวนะเขาวันนี้สุกถือไว้ก่อนตุ้มเอาไงก็ได้เข้ามาเขาวันนี้สุกซะเธอเศร้าก็ได้เข้าวันนี้สุกมันหนาวกระโดดเฮ้ยเมื่อนนี้นะ หนาวพี่น้องหนาวเฮ้ยสิไบเอ็ดคนลานหายังบไปหนาวพวกเขาพันธุสุกตัวมีเฮงดิมีเฮงดิมาไกลไฟเนี่ยเนี่ยผัดหนาวกระโดดแท้ บันเปิมขึ้นมาวัยแท้ขึ้นมาเลยกลับมาเฮือนอีกพี่น้องแาบุกหดเขากอ้หนาวเลยได้เบี้ยบมักหนอดได้หาน่ะเฮ้ยนี่น่ะ ห้องน้ำเป็นมันอีกแล้วปีนี้ <laughs> เอากระไฟกูไปใส่กระไผ่ทิ่มเลยทิมอยู่ไส โอ้ยกูอยากขีดหัวเด้กบม่วงทุดเดินเด้ยรังคข่ตาเขียวลังไจะเรียบสีเขียวพี่น้องสีเขียวสดใสอูย้ยินเด้ง่ายยอดบบม่วงขึ้น,อ,นอีกแล้วเฮ้ย ฝากเบงฝ,กงฝากส่งฝากเป็นกำลังใจพี่น้องป้าทัวเอฟซีคนเป็นบอกอันโฆษณายาวผลกระเบื่องหายพี่น้องกราบขอบุญขอบคุณลลายเด้อพี่น้องไพเบิ่งโฆษณาหลักกระเบิ่งคลิปเตตัจโจ๊กกขอให้ล่ำใไ้รวยไฮสุขสุขคนพี่น้องขอบมุกขอบใจลหลายขอบุญขอบคุณะหะลายเดอ้อห้รำห้รวยให้ถือหวยห้ยจเจริญหงเฮืองม้านนาเดอ้อคิดสิ่นได้กขอให้ได้สมความมาาานานะุ่งมั่นปรารถนาเนาะไัเบื่องคลิปหายพี่น้อง ภายเบิง่งโฆษณาหายเนาะผู้ใดที่เขาเบิ่งมาซม์หายสุให้มันหายลำรวยกันบุญสุขุสุขคนให้ได้สมใจปรารถนาคิดเช่นได้ก็ขอให้ได้คิดเงินเป็นเงินคิดทองเป็นทองเด้อพี่น้องเอ้ยอวยพรหายสมใจแรกก็ขอให้กลับมาขอคือเก่าข,ขอให้คำไอยพรนั้นกลับขึ้นมาขออีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อุยพวว่อจัมตาแล้วก็กลับมาขออีกคือเก่าในเด้อให้ได้รับผลไวๆเนาะพี่น้องเนาะผักหอมป้อมกินเบิดแล้วพว,วสิวานไม่จะงหอดไซแล้วคอยลุกออกด้วย,ยนานน่ะนานเน,นานนะอ่าจะยเอะไรมอ่ะ สวยขาวกว็ด้วยพี่น้องเ้อะสวยขาวแล้วก็ย้ายสิบปอันสอนควาลานสวยแหละมาเบิ่งให้มันสัวๆพี่น้อง มึงกินข่าวใช่เปิ้ลคืนนี่เปิ้ลฮะอยู่สายเออมึงจะกินบ่อข่าวโหเออเออ ลาอยูหายจากมือแกหัวอีกฮะขนาดขนาดป่นสายหัวแล้วมันก็เบิดแล้วโอ้ปัปวกโลด

อูมยังไม่ถ่ายคลิปนี่ไปเบ่งไม่เล็บเอานะมั้ยย่านยังโอ้ย่านหมูนะย่านหมูเราไปไปเด้อหืมหุบดียวหหึย่านย่านทั้งอุ้มลูกพี่น้องถ่ายคลิปไปนำฝากเบ่งฝากสวมฝากเป็นกำลังใจเนี่ยเด้อพี่น้อง ได้อยู่บ่ยายนี่ไงน้อยมันนี่คือบอ่บอออบอเอาซะหม,อมออกกูมันบ่ได้มีโรงๆมันบ่ได้มีหมูไผ่กำลังแหมหมอเกือพวกมันบด้กินหมูบ่มีหมูบ่มีใายเบออ้องค่ะ เออมันเป็นยอดขึงสูงแล้วของบดโฮดบบุระบัสมันเหยะแบนี้ลมันบ่มาแล้วมันสวยอล้รนี่เออคันบันนบอมีตลาดอุมันขักล่ะ เอาเอาไปมันแหงน้อยนะมึงก็ได้อยู่บ่โจมึงก็ถืออยู่ที่ปลาน่ะแกงกิซื้อกังเสือก็ได้แกงมวนสิซื้อบ่แมใไซแม่ึ้นได้บ่เนี่ยอาทางมันได้มุมามาสิซื้อเอา เออนีเดนีเมลาอยู่ได้เออมันก็สามย้ำแรงอย่แล้วยาำแรงมีสิ่งนดีเป็ดเทาไข่นะฮแล้หนั่นน่ะบิ้งมันน่บี่นี่นี่นี่เออเออนี่นี่นี่ว่ในหันบอคืออยู่ในนี่นี่นเออหมอบวกกับพวกลาย dư ao dư ao ba mươi tám mạo một ngày một ngày ยีกมังหนึ่งยายไปมากับคนมัน,มนมไปไาปเมื่อบันีิเมืม่อป้ปเมืม่อน่ไปโอ้ยไปถาล้วไรจะยามไรมามามา,า,า,กกาเออ Oh, ini saya bumi mu Bayang-bayang Bayang mua, bayang mua, bay Mama, papa, Bye-bye.